What up สวัสดีครับทุกคน หนึ่งในตำนานกษัตริย์ของอังกฤษผู้ถือครองดาบที่เป็นตำนานของโลกใบนี้อย่าง Excalibur ครับ กษัตริย์คนนั้นก็คือ King Arthur ครับ กษัตริย์ผู้ซึ่งในทุกวันนี้ครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าเขามีตัวตนอยู่จริง ตามบันทึกประวัติศาสตร์หรือไม่ แต่วันนี้ครับผมจะลองเอา King Arthur ครับ ราชาผู้เก่งกาจในเพลงดาบครับ มาปะทะกับสุดยอดนักดาบที่เก่งที่สุดในเกาะญี่ปุ่นครับ นั่นก็คือมิยาโมโตะ มุซาชิครับ ราชาดาบคู่คนแรกของญี่ปุ่น ผู้ใช้วิชาเพลงดาบนิเทนอิจิริวครับผม กระบวนท่าการต่อสู้ที่คิดค้นขึ้นเองครับกับดาบ 2 มือ และนอกจากนั้นครับเรามาลองดูกันครับว่าถ้า 2 คนนี้ปะทะกันครับระหว่างคิงอาร์เธอร์ปะทะกับมิยาโมโตะ มุซาชิในด้านเพลงดาบนะครับในศึกสัปยุทธ์ในครั้งนี้ครับใครจะเป็นฝ่ายชนะไปติดตามกันครับ แต่ก่อนไปติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปดู 2 คนนี้สัปยุทธ์หรือสู้กันนะครับ เรามาลองดูบอร์ดคร่าวๆของ 2 คนนี้ก่อนดีกว่า 2 คนนี้ครับผมมีตำนานและที่มาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ อีกหนึ่งเป็นราชาครับผมหรือเป็นกษัตริย์ของอังกฤษ อีกหนึ่งคนครับเป็นโรนินหรือซามูไรพเนจรครับ เรามาเริ่มที่คิงอาร์เธอร์ครับหนึ่งในตำนานของกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะอังกฤษครับคิงอาร์เธอร์ราชาผู้ถือครองดาบพิเศษที่ตัดได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ครับนั่นก็คือดาบ Excalibur ครับ เรื่องราวของอาร์เธอร์ครับผมเกิดขึ้นในยุคกลางประมาณศตวรรษที่ 4-5 ครับ หลังจากอาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ล่มสลายนะครับผมอาร์เธอร์นะครับผมมีชีวิตอยู่ในประมาณศตวรรษที่ 5-6 ครับผมคิงอาร์เธอร์นะครับเป็นกษัตริย์ผู้นำกองทหารนะครับออกมาขับไล่พวกชาวแซกซอนครับชาวแซกซอนก็เหมือนชาวไวกิ้งหรือเป็นพวกคนเถื่อนนะครับผมที่เข้ามาบุกรุกเกาะอังกฤษ และสำหรับคิงอาร์เธอร์นะครับก่อนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ของอังกฤษครับท่านได้ทำการสู้รบนะครับจนมีชื่อเสียงไปทั่วทั้งเกาะอังกฤษเลยครับและหนึ่งในการสู้รบที่มีการบันทึกไว้นะครับสำหรับท่านก็คือการต่อสู้ที่ยุทธการมอนบาโดนิคัสครับมอนบาโดนิคัสครับเป็นการต่อสู้บนภูเขาครับ
Preparing for a second wave.
ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นมีการบันทึกไว้ว่าคิงอาร์เธอร์และเหล่าทหารของเขานะครับผมเข้าทำการต่อสู้นะครับในยุทธภูมิที่มอนบาโดนิคัสนะครับและสังหารศัตรูไปได้ถึง 960 คนด้วยกันครับซึ่งถือว่าเป็นการต่อสู้ที่สังหารศัตรูไปได้เยอะมากๆเลยครับหลังจากจบศึกที่ยุทธการมอนบาโนนิคัสนะครับคิงอาร์เธอร์นะครับก็ได้ตะเวนนะครับผมไปปราบอริราชศัตรูนะครับทั่วทั้งเกาะอังกฤษจนหมดสิ้นครับและก็ได้ปราบดาพิเศษนะครับขึ้นครองบัลลังก์แห่งราชวงศ์อังกฤษครับหลังจากท่านได้ขึ้นครองบัลลังก์และเป็นกษัตริย์ของอังกฤษนะครับท่านก็ได้นำเหล่าทหารของท่านนะครับผมออกไปปราบศัตรูจนหมดสิ้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกแซกซันสกอตแลนด์ไอร์แลนด์นอร์เวย์เดนมาร์กฝรั่งเศสนะครับท่านก็ได้นำกองทหารของท่านนะครับออกไปปราบศัตรูพวกนี้ครับจนขับไล่คนพวกนี้ออกจากเกาะอังกฤษได้หมดครับโดยการปราบเหล่าพวกศัตรูพวกนี้ครับมีอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือเมอร์ลินครับเมอร์ลินนะครับผมถ้าอ่านในตำนานของคิงอาร์เธอร์ครับจะเรียกว่าเมอร์ลินเป็นพ่อมดครับผมคือเป็นผู้วิเศษครับแต่ในความหมายของผมนะครับผมคิดว่าเมอร์ลินนะครับก็คงเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญหรือว่าเป็น กุนซือให้กับคิงอาร์เธอร์นะครับผมก็เปรียบเหมือนกับเล่าปี่นะครับผมมีขงเบ้งนะครับเป็นกุนซือครับที่สามารถเรียกน้ำเรียกฝนได้ทำให้สามารถชนะศึกผาแดงได้นะครับ ผมว่าเมอร์ลินก็จะเป็นคนประเภทนะครับคือเป็นคนที่รู้ยุทธภูมิชัยภูมิของประเทศอังกฤษนะครับเป็นอย่างดีครับและเพราะการรู้ภูมิศาสตร์ประเทศอังกฤษนะครับเป็นอย่างดีนะครับทำให้ศัตรูครับที่อยู่ข้างนอกครับอาจจะหวาดกลัวเมอร์ลินและคิดว่าเขานะครับเป็นพ่อมดก็ได้ครับและเพราะมีเมอร์ลินนะครับผมทำให้คิงอาร์เธอร์ครับสามารถชนะศึกสงครามมาได้ตลอดครับและก็เป็นเมอร์ลินนี่แหละครับผมที่ได้พาอาร์เธอร์นะครับผม ไปเอาดาบในตำนานของโลกใบนี้ครับเป็นหนึ่งในดาบที่มีชื่อเสียงสุดบนโลกใบนี้เลยครับนั่นก็คือดาบ Excalibur ครับดาบ Excalibur ครับมีตำนานว่าไว้อยู่2ตำนานด้วยกันครับตำนานแรกนั่นก็คือดาบอันนี้ครับมันขึ้นมาจากทะเลสาบครับซึ่งดาบนะครับมันขึ้นมาจากทะเลสาบซึ่งมีนางฟ้าที่ชื่อว่า Lady of the Lake นะครับผม Lady of the Lake นะครับได้ชูดาบนะครับขึ้นมาเหนือน้ำครับและอาร์เธอร์ครับก็เป็นคนไปรับดาบนะครับจากมือของ Lady of the Lake ครับและอีกหนึ่งตำนานนะครับมีการกล่าวว่าดาบ Excalibur ครับมันเป็นดาบที่ถูกปักอยู่ในหินครับและมีคำจารึกไว้ว่ามีแต่กษัตริย์ของอังกฤษเท่านั้นครับที่จะดึงดาบเล่มนี้ขึ้นมาจากหินได้ครับและก็มีคิงอาร์เธอร์นะครับผมที่สามารถดึงดาบ Excalibur ขึ้นมาจากหินได้สำเร็จนะครับและตำนานของดาบวิเศษเล่มนี้ครับเรียกได้ว่าสุดยอดจริงครับดาบเล่มนี้ครับหรือ Excalibur ครับสามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ครับแม้กระทั่งหินหนาๆนะครับก็สามารถตัดได้ครับส่วนตัวปอกดาบนะครับที่สามารถเก็บคมดาบของ Excalibur ครับเรียกได้ว่ามันมีพรวิเศษของมันครับพรของมันก็คือว่าผู้ใดที่ถือครองดาบเล่มนี้ครับเมื่อเจ้าของดาบได้รับบาดเจ็บครับขอแค่ดาบ Excalibur ครับอยู่ในปอกดาบเท่านั้นนะครับผมก็คือดาบอยู่ในฝักเท่านั้นแหละครับ บาดแผลนะครับผมที่ได้รับจากการโจมตีครับหรือว่าได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบนะครับจะหายดีในทันทีครับซึ่งเอฟเฟกต์ในข้อนี้ครับถือว่าสุดยอดมากๆครับสำหรับดาบวิเศษที่เป็นตำนานของโลกใบนี้อย่าง Excalibur ครับและหลังจากคิงอาร์เธอร์ได้รับดาบ Excalibur มาแล้วนะครับเขาก็ได้ใช้ดาบเล่มนี้ครับปราบศัตรูที่เข้ามาลุกรานประเทศอังกฤษ จนไม่มีใครกล้าบุกรุกประเทศอังกฤษอีกเลยครับจนกระทั่งดาบเล่มนี้ครับอยู่กับท่านจนถึงภารกิจสุดท้ายของชีวิตคิงอาร์เธอร์เลยครับภารกิจสุดท้ายชีวิตของคิงอาร์เธอร์นะครับก็คือการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ครับจอกศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Grail ก็คือจอกน้ำที่พระเยซูครับใช้ดื่มกินในมื้อสุดท้ายของชีวิตก่อนจะถูกจับแขวนกับกางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์ครับและเพราะการตามล่าจอกศักดิ์สิทธิ์อันนี้แหละครับผม จึงนำความตายมาสู่คิงอาร์เธอร์ครับ คิงอาร์เธอร์นะครับอีกเรื่องเล่าหนึ่งนอกจากจะมีกุนซืออย่างเมอร์ลินนะครับคิงอาร์เธอร์ยังมีอัศวินคู่บัลลังก์นะครับอยู่อีก12คนด้วยกันครับนั่นก็คือที่เขาเรียกกันว่าอัศวินโต๊ะกลมครับอัศวินโต๊ะกลมนะครับผมเป็นเหมือนกุนซือคู่บัลลังก์ของคิงอาร์เธอร์ที่ช่วยคิงอาร์เธอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสู้รบหรือการทำภารกิจต่างๆนะครับ12คนนี้ครับจะมีความสำคัญมากๆครับ
The human race For all that is good in mankind.
และในท้ายที่สุดนะครับอัศวินคู่บัลลังก์ของเขาทั้ง 12 คนนะครับ ก็ได้กลับมาทรยศหักหลังคิงอาเธอร์เองครับในท้ายที่สุดนะครับหลังจากการตามล่าจอกศักดิ์สิทธิ์แล้วมีการเจอจอกศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ อัศวินโต๊ะกลมทั้ง 12 คนนะครับก็ได้แตกออกจากกันครับเป็น 2 ฝ่ายครับผมและได้เข้าห้ำหั่นสู้รบกันเองครับผมจนในท้ายที่สุดนะครับเหล่าอัศวินโต๊ะกลมส่วนใหญ่นะครับก็จะตายในการต่อสู้ในการทะเลาะกันในการชิงจอกศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ครับและเพราะการต่อสู้เพื่อแย่งชิงจอกศักดิ์สิทธิ์และบัลลังก์ของคิงอาเธอร์นะครับในครั้งนี้นะครับศึกสุดท้ายของชีวิตคิงอาเธอร์ก็มาถึงครับเมื่อคิงอาเธอร์นะครับต้องเข้าต่อสู้กับมอร์เดรสครับมอร์เดรสนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเลยครับซึ่งมอร์เดรสนะครับต้องการความเป็นใหญ่ต้องการจอกศักดิ์สิทธิ์และต้องการครองบัลลังก์ของอาเธอร์นะครับและในการสู้รบในครั้งนี้นะครับคิงอาเธอร์ก็สามารถสังหารมอร์เดรสได้สำเร็จครับด้วยการใช้หอกนะครับแทงเข้าไปที่ลำตัวครับผมซึ่งในการใช้หอกแทงเข้าไปที่ลำตัวนะครับทำให้มอร์เดรสนะครับเสียชีวิตครับแต่ว่าอาเธอร์นะครับก็ถูกอาวุธของมอร์เดรสนะครับฟันจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนในท้ายที่สุดนะครับก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับและหลังจากจบศึกชิงบัลลังก์ของคิงอาเธอร์นะครับและการแย่งชิงจอกศักดิ์สิทธิ์ได้จบลงนะครับคิงอาเธอร์นะครับก่อนจะเสียชีวิตนะครับก็ได้สั่งเสียให้กับเซอร์เบเดเวียครับซึ่งเป็นอัศวินผู้ภักดีหนึ่งใน 12 อัศวินโต๊ะกลมครับให้นำดาบ Excalibur ของเขานะครับ ไปคืนยังทะเลสาบครับผมและเมื่อเซอร์เบเดเวียนะครับไปยังทะเลสาบครับเดินทางไปถึงนะครับก็ได้เอาดาบวิเศษนะครับโยนลงไปในทะเลสาบครับผมและหลังจากโยนลงไปนะครับก็มีแขนเทพธิดาครับที่ชื่อว่า Lady of the Lake นะครับมารองรับดาบ Excalibur แล้วก็นำดาบ Excalibur ครับจมลงไปใต้ก้นทะเลสาบครับจนในปัจจุบันนี้ครับก็ยังไม่มีใครได้เห็นดาบวิเศษเล่มนี้อีกเลยครับผมและเราก็มาถึงอีกหนึ่งตำนานวีรบุรุษของโลกใบนี้ครับราชาดาบสองมือของเกาะญี่ปุ่นครับมิยาโมโตะมุซาชิครับเจ้าของฉายานักดาบผู้ไร้พ่ายครับและเจ้าของคัมภีร์วิถีห้าห่วงที่เขียนขึ้นมาให้เราอ่านจนถึงยุคปัจจุบันนี้ครับมิยาโมโตะมุซาชินะครับเกิดที่จังหวัดฮาริมะครับเมื่อปีคศ 1584 หรือประมาณพศ 2127 ครับมิยาโมโตะมุซาชินะครับเริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับตัวนะครับ ภายใต้การต่อสู้ครับผมที่ทุ่งเซกิงาฮาระครับซึ่งเป็นทุ่งสังหารที่โด่งดังมากๆครับของญี่ปุ่นครับภายใต้สังกัดกองทัพของโทโยโทมิฮิเดโยชิครับโทโยโทมิฮิเดโยชิครับที่ทุ่งเซกิงาฮาระนะครับผมได้ทำการสู้ศึกกับโตกุงาวะอิเอยาสึครับหรือก็คือจอมมารฟ้าของญี่ปุ่นนั่นเองครับก่อนที่ฝ่ายทัพของฮิเดโยชิครับจะพ่ายแพ้และแตกทัพไปครับและหลังจากกองทัพฮิเดโยชิพ่ายแพ้ที่ทุ่งเซกิงาฮาระนะครับทำให้มิยาโมโตะมุซาชินะครับได้หันเหเส้นทางชีวิตนะครับสู่การเป็นนักดาบสองมือผู้เร่ร่อนครับหรือที่เราเรียกกันว่าโรนินนั่นเองครับแต่หลังจากหันเหเป็นโรนินนะครับหรือเป็นซามูไรผู้ไร้นายนะครับมิยาโมโตะมุซาชินะครับก็ได้ออกประลองนะครับเกือบทั้งชีวิตของตัวเขาเลยครับวีรกรรมการต่อสู้ของเขานะครับเรียกได้ว่ามิยาโมโตะมุซาชินะครับประลองกับยอดฝีมือที่เป็นนักดาบเนี่ยครับผม มาแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า 60 ครั้งด้วยกันครับและในการต่อสู้ทั้ง 60 ครั้งนะครับมิยาโมโตะมุซาชิครับไม่เคยพ่ายแพ้ให้แก่ผู้ใดเลยครับเรียกได้ว่าการต่อสู้ในแต่ละครั้งของเขานะครับเขาเอาชนะมาได้โดยตลอดครับและการต่อสู้นะครับทุกครั้งของเขานะครับมีชีวิตเป็นเดิมพันตลอดเลยครับ เสี่ยงตายจากคมดาบของศัตรูครับมาก็นับครั้งไม่ถ้วนครับและหนึ่งในการบันทึกนะครับของมิยาโมโตะมุซาชินะครับที่ทำให้เรารู้จักเขานะครับจนเขานะครับถูกสร้างมาเป็นตัวละครหรือว่าเป็นการ์ตูนนะครับที่โด่งดังมากๆครับในยุคปัจจุบันให้เราอ่านกันครับก็คือ การสังหารลูกศิษย์ของสำนักดาบโยชิโอกะครับ ซึ่งสำนักดาบโยชิโอกะนะครับได้ยกสำนักนะครับผม มาไล่ล่ามิยาโมโตะมุซาชินะครับถึง70คนนะครับในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืนครับ และอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับตำนานราชาดาบสองมือของญี่ปุ่นนะครับมุซาชินะครับสังหารนะครับผมลูกศิษย์ของสำนักดาบโยชิโอกะครับ ถึง 70 คนนะครับในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นเองครับทำให้หลังจากสังหารหมดนะครับชื่อเสียงของมิยาโมโตะมุซาชินะครับก็ได้กระจรกระจายไปทั่วทั้งเกาะญี่ปุ่นเลยครับและอีกหนึ่งการต่อสู้นะครับจนเป็นตำนานนะครับที่ดังออกมานอกเกาะญี่ปุ่นนะครับก็คือ การต่อสู้กับเทพเจ้าดาบในตอนนั้นนะครับก็คือการต่อสู้กับสุดยอดนักดาบอย่างซาซากิโคจิโร่ครับ ซาซากิโคจิโร่ผู้ใช้วิชาดาบนางแอ่นหวนกลับเนี่ยแหละครับที่เรารู้จักกันในการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่าในอนิเมะหลายๆเรื่องนะครับผม เขานะครับได้เข้าไปต่อสู้กันที่เกาะกังริวครับผมซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้ครับมิยาโมโตะมุซาชินะครับได้ไปสายครับและหลังจากไปสายนะครับทำให้ซาซากิโคจิโร่นะครับผมเกิดอาการร้อนใจครับเมื่อเจอหน้ามิยาโมโตะมุซาชิครับก็หมายนะครับจะเอาดาบเข้าไปฟันให้ตายเลยครับแต่ว่ามิยาโมโตะมุซาชินะครับกระโดดออกมาจากเรือนะครับแล้วไม่ได้ใช้ดาบซามูไรนะครับใช้นะครับไม้พายของเรือนะครับตีครับผมใส่ซาซากิโคจิโร่ผู้เป็นสุดยอดนักดาบในตอนนั้นนะครับ กระบวนท่าเดียวนะครับเสียชีวิตตรงนั้นเลยครับผม เอาละครับแล้วก็มาถึงการสรุปวิเคราะห์ว่าถ้าคิงอาร์เธอร์นะครับปะทะกับมิยาโมโตะมุซาชินะครับดวลกันแบบตัวต่อตัวนะครับผมผลข้อมูลทั้งหมดนะครับเราลองมาคำนวณแล้วมาลองดูครับว่าใครจะชนะครับและการต่อสู้ในครั้งนี้ครับเป็นความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวครับผมถ้าใครคิดเห็นแบบอื่นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับมาถึงข้อแรกครับผมการดวล1ต่อ1ครับผมการดวลของทั้ง2คนนี้ครับผมบอกให้ว่าวีรกรรมในการรบของทั้ง2คนนี้ในด้านเพลงดาบนะครับถือว่า2คนนี้ครับเก่งในเพลงดาบทั้งคู่ครับผมแต่ถ้าจะให้ตัดสินนะครับว่า การดวล1ต่อ1นะครับผมต้องขอบอกว่ามิยาโมโตะมุซาชินะครับจะชนะคิงอาร์เธอร์หรืออาร์เธอร์ไปได้อย่างไม่ยากครับเพราะว่าทั้งชีวิตของมิยาโมโตะมุซาชินะครับแกเป็นคนถนัดการต่อสู้แบบ1ต่อ1ครับหรือคือการดวลเดี่ยวนี่แหละครับไม่เหมือนกับคิงอาร์เธอร์ครับที่ต้องใช้การรบนะครับเป็นกลยุทธ์นะครับต้องมีกองทหารเป็นของตัวนะครับถึงจะชนะในการศึกแต่ถ้าดวลแบบ1ต่อ1นะครับมิยาโมโตะมุซาชินะครับชนะอาร์เธอร์ไปครับแล้วมาถึงข้อที่2ครับผมชื่อเสียงครับต้องบอกว่าชื่อเสียงในการรบหรือว่าชื่อเสียงของทั้งสองคนนี้ครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะสูสีกันครับถ้าในด้านยุโรปนะครับผมก็จะบอกว่าคิงอาร์เธอร์นะครับ จะมีชื่อเสียงมากกว่ามิยาโมโตะมุซาชิแต่ถ้าข้ามมาฝั่งเอเชียของเรานะครับอาจจะบอกว่ามิยาโมโตะมุซาชิครับมีชื่อเสียงมากกว่าคิงอาร์เธอร์ครับทำให้ในด้านชื่อเสียงครับผมขอให้ทั้งคู่เสมอกันครับแล้วมาถึงข้อที่3ครับข้อตัดสินครับ ตำนานของโลกความเป็นจริงครับต้องขอบอกว่าข้อนะครับที่ผมยกให้เป็นศึกตัดสินก็เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับว่าการมีตัวตนในประวัติศาสตร์ครับคิงอาร์เธอร์นะครับผมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่า ท่านนะครับมีตัวตนในประวัติศาสตร์จริงหรือไม่ครับกับดาบ Excalibur ของท่าน แต่ว่ามิยาโมโตะมุซาชินะครับผม มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์แน่นอนครับมีการจดบันทึกไว้ทั้งการสู้รบ การทำกิจวัตรต่างๆนะครับของท่านอย่างละเอียดครับและเพราะการมีตัวตนอยู่จริงของมิยาโมโตะมุซาชินะครับและมีการต่อสู้ที่ถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับของญี่ปุ่นนะครับทำให้การต่อสู้ของแกนะครับมีความน่าเชื่อถือมากกว่าตำนานการต่อสู้ของกษัตริย์คิงอาร์เธอร์และดาบ Excalibur ครับทำให้การต่อสู้ของทั้งสองคนนี้ครับผมสรุปได้ว่ามิยาโมโตะมุซาชิครับตำนานดาบสองมือของเกาะญี่ปุ่นชนะคิงอาร์เธอร์และดาบ Excalibur ไปครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะเอาตำนานของใครมาปะทะกับตำนานของใครก็อย่าลืมติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับ See you peace เจอกันครับ